สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมารีวิวนะครับ วิลล่าป่าสนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่เขาค้อนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นวิลล่าที่สำหรับ 10 ท่านนะครับ มีกี่ห้องนอนข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ พาไปเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในทางเข้าก็สวยนะเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่คือประตูทางเข้านะครับ ห้องพักนี้ ก็มีประมาณ 3 ห้องนะครับ มีห้องใหญ่ห้องกลางแล้วก็ห้องเล็กนะครับ อันนี้คือประตูทางเข้านะครับเพื่อนๆ เปิดเข้าไปเลย เนี่ยครับ มันจะค่อนข้างส่วนตัวนะครับ ทางขึ้นไป เนี่ยครับ ธรรมชาติมาก ตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนี่ยครับที่วางรองเท้านะครับ อันนี้คือประตูทางเข้าข้างในนะครับเพื่อนๆ เข้ามาชมกันเลยนะครับ นี่ที่แรกคือ จะเป็นชุดโซฟานะครับ เห็นไหมครับ เป็นห้องรับแขกนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศด้านในนะครับ นี่ครับ มีเจลสเปรย์ให้ด้วยนะครับ กับแพ็ค แอลกอฮอล์นะครับเพื่อนๆ หน้ากากแมสเอาไว้กันโควิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับห้องน้ำ ที่พักห้องนี้พักได้ทั้งหมด10คนนะครับ แต่ผมมาพักแค่6คน เนี่ยครับ ครบเซต10ชุดหมด ห้องน้ำ ก็ เนี่ยครับ ชุดอาบน้ำก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ แต่ข้างล่างก็มีเห็นไหมครับ ก็แบบฝักบัวข้างบนก็มี3ทางนะครับ นี่ ห้องน้ำนี้ครับมีให้ทั้งหมด4ห้องเลยเต็มๆ ห้องที่1นะครับ ห้องที่2ของครบหมด ห้องที่3เนี่ยครับ เป็นก็คือมี2ห้องเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ส่วนอีก2ห้องก็จะเป็นห้องที่ว่าเอาไว้เป็นนั่งส้วมนะครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ ส่วนเซตอันนี้ มีเป็นเครื่องเป่าผมเนี่ยครับ แล้วก็แปรงสีฟันมีให้10เซตเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ว้าว แล้วก็เป็น cotton bud นะครับ เอาไว้เขี่ยหูนะครับ ขี้หู มีให้ไม่อั้นเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นแก้ว นี่สบู่นะครับเพื่อนๆ มีให้ เนี่ยครับ นี่ เป็นอ่างนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับ นี่ครับ เป็นโต๊ะ เอาไว้วางของหรือว่าบางที ทำอาหารกินกัน ที่นี่นะครับเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้นะครับ สวยงามจะเป็นที่นอนนะครับ อยู่ชั้นล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้นอนห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ แยกไป นี่ครับ หมอนก็ ครับ4ใบสำหรับห้องนี้นะครับ นอนได้2ท่าน แต่มากันแค่6คนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวยังมีชั้นบนอีกนะครับ ชั้นบนจะเป็นเตียง king size นะครับ แบบ4เตียงเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องครัวกันนะครับเพื่อนๆ นี่ มีตู้เซฟให้นะครับ ตู้เซฟแบบตั้งรหัส เนี่ยครับ เพื่อนๆมีของมีค่าก็มาใส่ได้เลย แล้วนี่ก็คือเป็นห้องครัวนะครับ เหมือนเป็นห้องที่ว่าไว้ทานข้าวนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มีทีวี แล้วก็นี่ก็คือตู้เย็นนะครับ แล้วก็ไมโครเวฟ มีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่พิเศษนะครับ ไม่ค่อยมีโรงแรมไหนให้นะ ที่เป็นเนี่ยครับ เตาไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะครับ ที่นี้จะเน้นเป็น Starbucks ให้นะครับเพื่อนๆสำหรับลูกค้าที่เข้ามาพักห้องนี้นะครับ มี Starbucks ให้ 10 แก้วนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆทาน 10 แก้วเลย กินกันไม่อั้น ว้าว แล้วเป็นกาน้ำนะครับ เนี่ยครับ นี้เป็น Starbucks นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเนสกาแฟซองกับเนี่ยครับครีมเทียมน้ำตาลก็มีให้นะครับ ในช่องนี้ก็จะเป็นแก้วเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยครับแก้วน้ำดื่ม แก้วชงกาแฟ ตัวนี้ก็ซิงค์ล้างมือปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้ทานบ้าง ของที่นี่ทุกอย่างที่เห็นนะครับ อย่างเช่นน้ำดื่มเนี่ยครับ กับมาม่า แล้วก็ของขบเคี้ยวพวกนี้นะครับ คืออยู่ในราคาที่จ่ายแล้วนะครับ คือทุกอย่างกินได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทานได้หมดเลย เนี่ยครับ ตรงนี้ นี่ก็ทานได้หมดเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตู้เย็นกันนะครับเพื่อนๆอ๋อ มีเป็นผลไม้ให้ทานนะครับ ในนี้นะครับ เขามีให้ น้ำก็ทานได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ทานได้เหมือนกัน รวมในราคาที่จ่ายไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ นี่ก็ช่องแช่ฟรีซธรรมดาครับ หลังจากที่พาชมห้องนั่งเล่นห้องครัวแล้วนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นบันไดขึ้นไปชั้น2นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูชั้น2กันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนดูชั้น2กันนะครับ เนี่ยครับ แต่ค่อนข้างลื่นนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ที่อายุค่อนข้างเยอะเดินลำบากนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเตียงขนาด king size นะครับ 4 เตียง เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ 4 เตียงอย่างนี้นะครับ นี่ซ้าย2 ขวา2นะครับเพื่อนๆ แล้วยังมีห้องข้างล่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะครับ เนี่ยครับ ที่นี่ที่พักนี้สำหรับ 10 ท่านนะครับเพื่อนๆ แต่ผมมาแค่6 ก็มีที่ว่างเยอะนะครับ ก็จะมีทีวีแล้วก็โซนนั่งนะครับ โซนที่นั่ง มีตู้เย็น เห็นไหมครับเพื่อนๆ มีตู้เย็นให้ มีน้ำให้นะครับ น้ำ4ขวดเหมือนข้างล่างนะครับ ตอนนี้ที่ผมมานี่ฝนเหมือนใกล้จะตกแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มแต่ฝนยังไม่ตกนะครับ น่าจะมีเครื่องฟอกอากาศเหมือนกัน กับข้างล่างนะครับ ตัวเดียวกันเลย ก็อันนี้เป็นสวิตช์ไฟเหมือนกันนะครับ มันจะมีพัดลมอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวควบคุม มี2ตัวนะครับ เนี่ยครับ พัดลม2ตัวคือตรงนี้นะครับ กับตรงนั้น อันนี้แอร์แบบฝังนะครับ มีซ้ายขวาเลย สวิตช์ไฟจะอยู่ฝั่งนี้ซะเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆดูตามมือผมเห็นไหมครับ มันเริ่มดับลงไฟ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรงทางเดินบ้างอะไรเงี้ยครับ ไฟจากแชนเดเลียบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ้าไฟดับนี้แสดงว่าไฟตรงนั้นมันติดแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้แสดงว่าไฟดับนะครับ ไฟที่เรากดนี่คือดับ แต่นี่คือไฟติดนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะดับแทนตรงข้ามนะครับ สวิตช์นี้มันไม่ได้สวิตช์เหมือนสวิตช์ทั่วไปนะครับ คือถ้าไฟติดอย่างนี้แสดงว่าหลอดไฟมันดับนะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้แสดงว่าหลอดไฟติดนะครับเพื่อนๆ นี้บริเวณข้างนอกนะครับ สามารถพาเพื่อนๆหรือว่าพาน้องๆเพื่อนๆหรือลูกๆหลานๆนะครับ ปั่นเจ้าหงส์นี้ได้นะครับ แต่ต้องแจ้งพนักงานนะครับเพื่อนๆ บ่อปลานี้เลี้ยงปลาได้นะครับ หมายถึงว่ามีอาหารให้เลี้ยงนะครับ เพื่อนๆก็แจ้งกับที่ทาง reception ได้เลยนะครับ ป่าสนนี้วิลล่าป่าสนก็มีอยู่เท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็รายละเอียดเนี่ยก็ผมก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ห้องพักคืนหนึ่งที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่มากันหลายคนนะครับ ผมแนะนำนะครับ คุ้มนะครับเพื่อนๆ มันสวยแล้วก็น่าพักมากนะครับ ที่นี่มีแบบเป็นรถบ้านก็มีนะครับ แบบเป็นคล้ายๆกับโซนส่วนตัวที่ว่าเป็นห้องเล็กๆก็มีนะครับ มีหลายแบบนะครับ หลายโซน โอเคนะครับ แล้วก็มีการก่อสร้าง outdoor อีกนะครับ อีก4หลังที่ผมมานะครับ ในวันนี้ ก็มีการก่อสร้างเพิ่มอีก4หลัง เป็น outdoor ครับ โอเค ยังไงเพื่อนๆก็เข้ามารับชมแล้วก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับในการตัดสินใจที่จะมาพักที่นี่นะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นโซนร้านอาหารเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ มีทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็น Starbucks ด้วยนะครับ กาแฟก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีนึงที่ร้านอาหารนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นห้องทานกาแฟนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ของวิลล่าป่าสนนะครับ นี่เป็น Starbucks นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็เรามาสั่งกาแฟที่นี่ได้นะครับ ก็จะมี เป็นของหวานนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นโซนบุฟเฟ่ต์นะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับเป็นบัตรสำหรับทานกาแฟนะครับของ Starbucks นะครับเพื่อนๆ ก็มันจะมีถึง 10 แก้วนะครับ แต่พอดีผมมาแค่ 6 คน จริงๆทานแค่ 3 คนก็เนี่ยครับ ก็เขาก็เลยแบ่งให้ครึ่งเย็น 5 แก้ว แล้วก็ครึ่งเช้า 5 แก้วนะครับ ก็สำหรับที่พักเนี่ยครับสำหรับ1ห้อง 103 นะครับเพื่อนๆ ในความหมายก็คือพักเข้าพัก 10 ท่านนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับ ในลักษณะมากันหลายคนก็ทานกาแฟกันได้ตามที่บอกนะครับ 10 แก้วนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนบุฟเฟ่ต์นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันก็จะโทนสีขาวสวยนะครับ ทหารเช้าได้นะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่อเมริกันน่าจะเป็น American breakfast นะครับเพื่อนๆ สำหรับวิลล่าป่าสนเขาค้อที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี้นะครับ ส่วนตัวแล้วถือว่าเป็นรีสอร์ทที่น่าพักแห่งหนึ่งในเขาค้อเลยนะครับ เพราะจากวิวที่สวยงามแปลกตาและความเงียบสงบของบริเวณรีสอร์ท อีกทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกของห้องพักก็มีจัดเต็มมาอย่างครบครันนะครับ อาหารที่นี่ก็รสชาติโอเคระดับหนึ่ง มีกาแฟสตาร์บัคให้ทาน 10 แก้วนะครับสำหรับราคาที่ต้องจ่ายใน rate การเข้าพัก 10 ท่านนั้นถือว่าไม่แพงเลยครับ เพราะหารกันดูแล้วเหลือคนละพันกว่าบาทเท่านั้น แต่ผมมาพักแค่ 6 คน ผู้ใหญ่ 4 คนเด็ก 2 คน ก็ทานกาแฟกันจุใจมากๆเลยนะครับ พนักงานยิ้มแย้มอัธยาศัยดีเป็นกันเองครับ ส่วนตัวรีสอร์ทเนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่รกทึบจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวผมให้คะแนน 7 เต็ม 10 นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ หวังว่าการรีวิวครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เพื่อการตัดสินใจเข้ามาพักที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเว็บ MaMo Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กับเว็บ MaMo Channel นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเข้าดูคลิปอื่นๆที่ผมมีเยอะแยะนะครับ ในคลิปมีทั้งเกม มีทั้ง Trick and Tip แล้วก็การรีวิวเนี่ยครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ามาชมด้วยนะครับ และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่าผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิวสถานที่ไหนอีกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ